อืมยาง จะเห็นเส้นลวดแล้วนะหมดนี่เพิ่งเปลี่ยนนะอันนี้นี่คู่ใหม่มา ยางสนาม นี่จากรายการ บี ไอ ซี อันนี้เป็นแบตแล็ก วี ศูนย์ สอง อันนี้คู่ใหม่ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนไปตอนที่ทำคลิปเนี่ยประมาณแค่ก่อนออกทริปรุ่นเก่าเนี่ย ลั่นใต้เนี่ยกลับมาถึงบ้านมัน สองพัน กว่ากิโล สองพันหกร้อย กว่ากิโล เรียบร้อยครับหมดยางหมดเนี่ยก็เลยสั่งคู่ใหม่มา น้ำมันเบรก ขุนไปเลยเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนใหม่ น้ำมันเครื่องดำครับ เกือบ สามพัน กิโลอ่ะก็ต้องได้เปลี่ยนนี่ขนาดเพิ่งเปลี่ยนมานะ นี่รอบนี้ดีเหมือนกันเพราะรอบนี้ใช้ เจ็ดพันหนึ่ง ปกติผมใช้ สามพัน วี ไง แล้วพอดีว่ามันหาไม่ได้ อ่า นะครับ กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย ก็ดูแลรักษารถกันไป เซอร์วิสกัน จะได้อยู่ด้วยกันยาวๆ